อาหารเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือแกงเลียงค่ะ ซึ่งแกงเลียงนี้นะคะ เป็นอาหารไทยที่มีประโยชน์มาก แล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนอย่างชัดเจนว่า แกงเลียงนี้สามารถที่จะ ป้องกันหรือลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้นะคะ รวมไปถึงมีผักหลากสีหลากหลายนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ วิตามินแร่ธาตุครบ ก็จะเป็นผลทำให้เราไม่ป่วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงได้ด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแกงเลียงมีส่วนประกอบอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อนว่านะคะ ผักมีอะไรบ้างนะคะ ในแกงเลียงเอาตามที่เราชอบได้นะคะ มีผักหลากหลาย เช่นที่นิยมกันก็คือ1ตำลึงนะคะ ใบแมงลักนะคะ ลำดับต่อไปก็คือฟักทองนะคะ ข้าวโพดอ่อน เห็ดฟางนะคะ เห็ดนางฟ้า แล้วก็บวบเหลี่ยม รวมไปถึงไข่ไก่สด เพราะมีประโยชน์มากนะคะ ไข่ไก่เนาะ ทีนี้เรามาดูพริกแกงเลียงบ้างนะคะ พริกแกงเลียงจะประกอบไปด้วย กะปิอย่างดีนะคะ ถ้าเราใช้ก็ประมาณ 1-2 ช้อนชาขึ้นอยู่กับปริมาณคน แล้วก็ปริมาณที่เราจะต้องเสิร์ฟนะคะ ว่ามีแค่ไหนนะคะ พริกไทยดำนะคะ ก็ประมาณสัก 20-30 เม็ดได้นะคะ กระชายประมาณสัก 3-4 อันนะคะ พริกสดนะคะ พริกสดรวมไปถึงหอมแดงนะคะ ก็เอาให้มีความหอมของแกงเลียงนะคะ สำหรับเครื่องปรุงรสก็จะมีซีอิ๊วขาวกับเกลือ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของพวกเรา แต่ก็อย่าให้มีรสเค็มจนเกินไปนะคะ สำหรับขั้นตอนในการทำพริกแกงเลียงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเลือกเอาพริกไทยมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พริกไทยดำนะคะ เอามาตำก่อนอันดับแรกนะคะ เมื่อพริกไทยดำตำละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยกระชายค่ะ นะตำด้วยกันนะคะ พริกไทยดำกับกระชายนะคะ พอพริกไทยดำเริ่มละเอียดนะคะ กระชายก็เริ่มแตกนะคะ หอมกระชายออกมาแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มใช้นะคะ หอมแดงค่ะ ตำหอมแดงด้วยกันนะคะ หอมแดงนี่มีประโยชน์นะคะ จะช่วยในเรื่องของลดอาการหวัดได้ด้วยค่ะ ส่วนกระชายเองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ปรับสมดุลของความดันโลหิตของเราค่ะ แล้วแถมยังช่วยบำรุงกระดูกได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอากะปินะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่า ปริมาณของเราที่จะทำแกงเลียงนี่แค่ไหนนะคะ เมื่อพอเริ่มแหลกหมดแล้วนะคะเราก็เริ่มเอาพริกมาด้วยนะคะพริกสดเพื่อที่จะให้มีความหอมของแกงเลียงนะคะ ส่วนใหญ่แกงเลียงนี้นะคะเขาก็จะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของ ประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ ยิ่งเมื่อมีงานวิจัยมาสนับสนุนเรื่องแกงเลียงเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ชัดว่าแกงเลียงเนี่ยค่ะมันมีประโยชน์มากๆก็คือช่วยในเรื่องของลดและป้องกันมะเร็งอย่างชัดเจนนะคะ นะคะตำให้เข้ากันนะคะ ค่ะณขณะนี้นะคะพริกแกงก็แหลก ละเอียดดีแล้วนะคะต่อไปก็จะตักพริกแกงลงมาใส่ถ้วยเพื่อพักไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปสำหรับแกงต่อไปนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะนี่พริกแกงเลียงนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะก็เอาพริกแกงนะคะพริกแกงเลียงเนี่ยค่ะใส่ละลายลงไปในน้ำที่เดือดแล้วค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วหลังจากนั้นก็ ตั้งให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็เอาผักใส่ลงไปค่ะเมื่อน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เริ่มนะคะใส่ผักได้เลยค่ะ ผักอันแรกที่เราควรจะคำนึงถึงก่อนก็คือฟักทองนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลาในการทำให้สุกนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดอ่อนนะคะแล้วก็จะตามด้วยเห็ดฟางค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาสักระยะหนึ่งนะคะ นี่เป็นเห็ดฟางนะคะ ปิดฝาก่อนนะคะ ให้เดือดอีกสักครั้งนะคะแล้วก็ ให้ผักเนี่ยอยู่ในน้ำนะคะ ให้เดือดอีกสักรอบนะคะแล้วหลังจากนั้นค่อยใส่ผักที่เหลือค่ะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ผักชุดแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่ผักชุดที่2เพราะว่าผักชุดที่2นี่จะสุกง่ายกว่าชุดแรกค่ะ ก็จะมีเห็ดนางฟ้านะคะกับบวบนะคะ นะคะแล้วก็เพื่อให้รสชาติ เข้มข้นขึ้นนะคะเราก็จะใส่ไข่ไก่สดไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็คนให้มันเข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อผักชุดที่2เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเนาะเราก็จะเริ่มเอาผักชุดที่3ก็จะเป็นตำลึงนะคะซึ่งผักเหล่านี้จะเป็นผักที่สุกง่ายนะคะ ตำลึงก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะมันมีวิตามิน A เยอะค่ะ ช่วยบำรุงสายตาที่ดีเยี่ยม นะคะ แล้วเราก็ นะคะ กดตำลึงลงไปให้อยู่ให้ผสมคลุกเคล้ากันกับผัก ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วท้ายสุดก็คือใส่ เครื่องปรุงตามที่เราต้องการที่จะปรุงนะคะอาจจะเป็นเกลือหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะเอาตามที่เราถนัดนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปเล็กน้อยก็ได้ค่ะนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่สุดท้ายก็คือใบแมงลักค่ะจะทำให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะ หลังจากนั้นเมื่อใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะก็เป็นอันเสร็จนะคะแกงเลียง ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ